ไขประเด็นสัญญาแฟรนไชส์หักคอเอาเปรียบหรือจำเป็น เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าธุรกิจแฟรนไชส์ในเมืองไทยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แม้จะได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หลายคนมองว่ามูลค่าทางการตลาดธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทยจะเติบโต สามแสน ล้านบาท หากรัฐบาลสามารถควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากกลุ่มคนว่างงานตกงานรวมไปถึงคนที่อยากมีรายได้เพิ่ม จะหันมาลงทุนแฟรนไชส์แทนการสร้างธุรกิจขึ้นมาด้วยตัวเอง โดยธุรกิจแฟรนไชส์ถือได้ว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก ในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไทยให้ก้าวพ้นผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากโดยรวมแล้วร้านแฟรนไชส์หนึ่งสาขาจะมีการจ้างงานเฉลี่ย ห้า คน จากจำนวนร้านสาขาแฟรนไชส์ทั้งหมดในเมืองไทยกว่า สามหมื่นห้าพัน สาขา หรือคิดเป็นการจ้างงานกว่า สองแสน คน เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชายรัตนชื่นสกุล คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ ม.ธุรกิจบัณฑิต เป็นผู้เชี่ยวชาญกฎหมายและความตกลงระหว่างประเทศ เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพได้ให้ข้อแนะนำว่าสัญญาแฟรนไชส์ที่แฟรนไชส์ซอร์เป็นคนร่างขึ้นมานั้น ผู้ซื้อแฟรนไชส์หรือแฟรนไชส์ซีสามารถจับพลิกอ่านได้ เพื่อทำความเข้าใจก่อน แต่เปลี่ยนไม่ได้ หรือแก้ยากมาก ต่อรองหนักมาก นักกฎหมายบางคนเรียกสัญญาแบบนี้ว่าสัญญาสำเร็จรูป แต่ตนเองเรียกว่าสัญญาหน้าเขียว ซึ่งจริงๆแล้วเขาเรียกว่าสัญญาบีบบังคับสัญญาแฟรนไชส์ระบุเงื่อนไขที่ว่าจะตกลงหรือไม่ตกลง เช่น ในอนาคตแฟรนไชส์ซอร์ต้องการเปลี่ยนแปลงสัญญา แฟรนไชส์ซีก็ต้องยอมทำตามด้วย เงื่อนไขจะเป็นแบบนี้เป็นการตกลงหรือไม่ตกลง เป็นลักษณะของการตกลงไว้ล่วงหน้า ทั้งๆที่ในอนาคตไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นในสัญญาแฟรนไชส์จะมีเงื่อนไขลักษณะอย่างนี้ค่อนข้างมากสำหรับกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นกับแฟรนไชส์ซอร์ก็คือการอ่านสัญญาแฟรนไชส์ให้กับคนที่มาเป็นแฟรนไชส์ซีฟัง ซึ่งแฟรนไชส์ซอร์หลายๆรายตั้งคำถามว่าจำเป็นหรือไม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชายอธิบายต่อว่าการอ่านสัญญาแฟรนไชส์ให้คนซื้อแฟรนไชส์ฟังมีความจำเป็นเป็นอย่างมาก ก่อนที่แฟรนไชส์ซีจะเซ็นสัญญา โดยแฟรนไชส์ซอร์ต้องเรียกแฟรนไชส์ซีมานั่งฟัง อาจมาพร้อมกันกับนักกฎหมายก็ได้ นั่งแล้วให้คนซื้อแฟรนไชส์อ่าน หรือเจ้าของแฟรนไชส์อ่านเองก็ได้อธิบายให้คนซื้อแฟรนไชส์ฟังเป็นข้อๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาทะเลาะกันในอนาคต เนื่องจากแฟรนไชส์ซีอาจอ้างไม่ทราบข้อควรปฏิบัติของตนเอง ดังนั้นต้องคุยกันตั้งแต่ต้น หากไม่พอใจก็อย่าเซ็น บางแฟรนไชส์อาจส่งสัญญาไปให้แฟรนไชส์อ่านก่อน แต่จะอ่านไม่อ่านไม่รู้ แต่วันที่มาเซ็นสัญญาจริงๆ แฟรนไชส์ซอร์ต้องอธิบายให้แฟรนไชส์ซีฟัง เกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆ และข้อปฏิบัติในสัญญา หากแฟรนไชส์ซีสงสัยให้ถามตรงนั้น แต่บางแฟรนไชส์ไม่ได้ส่งสัญญาให้อ่าน พอถึงวันให้แฟรนไชส์ซอร์อธิบายเงื่อนไขให้แฟรนไชส์ซีฟัง หากไม่เข้าใจข้อไหนให้ถามได้ หรือให้นักกฎหมายฝั่งแฟรนไชส์ซีมานั่งฟังด้วย เพื่อให้ทราบเงื่อนไขที่แฟรนไชส์ซีจะต้องปฏิบัติในการดำเนินธุรกิจแฟรนไชส์นอกจากนี้ก่อนเซ็นสัญญาแฟรนไชส์ แฟรนไชส์ซอร์อย่าลืมจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าให้เรียบร้อย เพราะเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายบริการ รวมถึงสิทธิบัตร เป็นสิทธิ์ของแฟรนไชส์ซอร์ที่จะให้ทางแฟรนไชส์ซีนำไปใช้หรือไม่ให้ใช้ ที่สำคัญเพื่อป้องกันการแอบอ้างลอกเลียน เป็นการรักษาสิทธิ์คุ้มครองตัวเราเองดังนั้นสัญญาแฟรนไชส์แม้จะเป็นการบีบบังคับให้แฟรนไชส์ซีปฏิบัติตาม แต่ถ้าแฟรนไชส์ซีอ่านและทำความเข้าใจในเงื่อนไขต่างๆที่ระบุในสัญญาแฟรนไชส์ก่อนเซ็นสัญญา หากไม่พอใจก็สามารถต่อรองหรือไม่เซ็นก็ได้ แต่ถ้าเซ็นไปแล้วหากวันใดวันหนึ่งแฟรนไชส์ซีไม่ทำตามเงื่อนไขในสัญญา แฟรนไชส์ซอร์ก็สามารถยกเลิกสัญญาได้ แต่สัญญาที่ดีต้องมีความเป็นธรรมต่อแฟรนไชส์ซี ถ้าไม่มีความเป็นธรรมก็อาจเกิดปัญหาข้อพิพาทฟ้องร้องกันภายหลังได้อีกนั่นเอง
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ